ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อน ตอนนี้พี่ใบมาอยู่ที่ Queen's Park นะคะเพื่อนนี่เนาะ มา มา มาชมต้นไส้กรอกนะคะเพื่อนนี่เนาะ sausage sausage tree นะคะเพื่อนๆเนาะ เยอะแยะเลยนะพี่น้อง มีแต่ลูกใหญ่ๆนะคะ ฮัมม่านะคะ <laughs> ต้นฮัมม่าพี่น้องต้นฮัมม่านะคะ นี่นะคะเนาะ นี่นะคะ มีแต่ลูกใหญ่ๆนะคะ sausage tree นะคะ ต้นไส้กรอกพี่น้องนะคะ ที่เมืองใดมีมั่งเนาะเพื่อนๆแต่ว่าในเมืองนี้มีอยู่ต้นเดียวนะคะเพื่อนเป็นต้นไม้ที่นักท่องเที่ยวเข้ามาดูเหมือนกันนะเพื่อนนี่เนาะเลยพามาให้ดูนิดนึงนะคะ เรามาชมบรรยากาศสวยงามใน Queen's Park กันนะคะ เพื่อนให้ชมความสวยงามนะคะ ดอกไม้งามนะคะเพื่อนนี่เนาะ ใน Queen's Park นะคะ หน้า Queen's Park นะคะนอนเพื่อน ช่วงนี้เจอแต่พายุนอนเพื่อน ดอกไม้งามเติบยุเพื่อนน่ะถึงมันเจอน้ำเยอะไปหน่อยเพื่อนมันก็เริ่ม เน่าเริ่มอะไรแล้วนะคะเพื่อน แต่ว่าเพราะว่ามันเจอน้ำเยอะนะ เพื่อนๆเราก็เข้าใจนะคะโน่นนะเห็นท้องฟ้าเพื่อน มืดตึบคือเก้านะคะ พี่น้องเอ๋ยเราก็มา ชมแบบตามสภาพนะคะเพื่อนดูกันตามสภาพนะคะ เขียวจีจนชุ่มจนเน่าพี่น้อง เงืดหลายนะคะ บริเวณนะคะ บริเวณตามข้างทางนะคะ ชมบรรยากาศสวยๆในเมืองนี้นะคะ ท่ามกลาง ฟ้ามืดนะคะ ฟ้ามืดตึ๊บเลยนะคะ พี่น้อง เห็นบ่โอ้ยเนาะ นี่ก็ฝนลงเม็ดปล่อยๆเพื่อนขณะที่กำลังยืนถ่ายอยู่นี้นะคะเพื่อนเนาะ